สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็มีภารกิจกับโอซากะนะครับไปสุ่มป่วนนะฮะให้คนเปิดไมค์ให้ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้คนเปิดไมค์ให้ได้เนี่ยเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมสุ่มไปไม่ค่อยเจอคนเปิดไมค์เลยนะครับมาดูกันนะฮะว่าวันนี้ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมทุกคนเดี๋ยวต้องรอโอซากะด้วยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับท่านผู้ชมมาดูกิจกรรมสักนิดหนึ่งในวันที่ 19ถึง21นะครับเพียงแค่เติมครบเนี่ยก็จะได้รับกระเป๋าบิสตันนะครับผมตัวนี้ไปเลยนี่โคตรสวยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Lucky Royale นะครับมีชุดมาใหม่ฮะนี่ชุดโคตรเท่แล้วดูหัวครับอย่างกับกิ้งก่าโคตรสวยนะครับดูสีสันดิสวยงามมากนะครับวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับเหมือนเดิม8ทีการันตีไอเทมท่านผู้ชมเลือก2สิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับแล้วก็หมุนครั้งแรกเนี่ย9เพชรนะครับครั้งต่อๆไปก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดในวันที่ 26 มกราคมนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับซุ้มประตูมังกรทองครับเป็นกิจกรรม skin ปืน Kingfisher magazine บวก2 damage บวก1แล้วก็ลดความเร็ว reload นะครับ
Okay.
หน้าตากิจกรรมเนี่ยก็จะให้เราเปิดประตูนะครับเลือกเอาว่าบานไหนนะท่านผู้ชมที่จะได้ของรางวัลใหญ่นะครับกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดในวันที่ 26 มกราคมนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเรานัดโอซากะไว้ก่อนนี่จองคิวไว้เลย
มาฮะวันนี้เราจะมาลงแรงกับโอซากะนะครับผม
<laughs> เป็นวิธีหลอกล่อใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีท่านผู้ชม300คนด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาตายโง่ให้เพื่อนชุบนะครับท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนเปิดไมค์แล้วด่าปุ๊บปิดดังเลย
<laughs>
<laughs>
อ้ายเต็มเลยแต่ไม่อยากยิงมัน ปล่อยให้มันไปเอาปืนก่อนมันไม่สมศักดิ์ศรียิงคนบนร่ม
นี่ เฮ้ยพี่ นี
นี่
่
<laughs> นั่นเพื่อนอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงให้เขาได้ปืนก่อนเพื่อน
ผมยิงพี่ผมยิง
เอาเหรอ
ผมเห็นคนระบบอดใจไม่ได้
<laughs> เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน
เอ้า เพื่อนเราตายเหรอ
ลองพี่แก้แค้นได้
มีตัวพี่มีตัว
เยอะไหม เอ้ยระวัง หมด
เรียบร้อยสวยพี่สวยอื้อหือ
ก็มาเลยครับน้องๆระวังนะมิกนะมันเยอะมากเมื่อกี้ ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีครับยังอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ไม่ชุบแล้วนะ
อยู่ครับอยู่ครับ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
สวยพี่สวย มีตัวนะพี่บ้านเหลืองยาว
โน้ตพี่ทิ้งเหรียญไว้หน้าตู้นะเผื่อพี่ตาย
ได้เพ
Okay.
<coughs> ตัวเดียวเหรอพี่ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่ไหว
สามลุมหนึ่งพี่ยังไงก็ไหว เฮ้ยมันขึ้นชื่อศพผมได้ว่าศพผมอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผมเพิ่งรู้เนี่ย แถวนี้พี่แถวนี้แหละครับแถวนี้แหละ
ก็มาเลย
ผมอยู่เมื่อกี้ยังไงนะพี่เอามาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาเลยมาเลย
นี่อะไร
โน้ตพี่ทิ้งเหรียญไว้หน้าตู้โน้ตจะเอาไอ้วอลไปเอาเลย
เป็นวินอยู่แล้ว เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนดู 3,000 คน
นี่
เพื่อนถ้าอยากออกคลิปนี้ก็ พูดได้นะเพื่อนใช่ใช่
เปิดใหม่ นี่
บนบ้านนี้บนบ้านนี้
แสดงว่าเขาไม่อยากออกเลยพี่
ยังอยู่เปล่าไม่รู้นะ น่าจะไปละ
โดนไหมพี่โดนไหม
โดดไปละ
ไปไวมากไปไวมาก ผมมีเอวอนนะพี่นะ
พี่มี7มา เอาไป2ล้มล้มล้ม
นี่ ตายคาอากาศไปเลยสิ
มีอีกข้างบน
จัดไปพี่จัดไป
มาเด้ ไม่ได้ซ้ำศพนะทุกคน เมื่อกี้มันพลาด บนมาซิเดียมีอ่ะบนมาซิเดียมี
บนไหนพี่บนไหน
ตอนแรกพี่เห็นโดนอยู่ อะไรนะเล่นปืนลูกสองควงให้ดูหน่อยครับได้นี่จินตนาการ
จัดไปจัดไป
เป็นไง เหมือน stream อยู่อะ
<laughs>
สอนม้วนโคโน่หน่อยครับ
จัดไป
โน้ต ม้วนยังไงม้วนเวลาม้วน
ครับ
มาวิ่งวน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 นะพี่
อย่างนี้พี่ <laughs>
นี่วิ่งวนอย่างนี้วิ่งวนอย่างนี้ถือปืนยิงปึ้งปึ้งปึ้ง
นี่ นี่ไง
สับ ปึ้งปึ้งปึ้งสับ
นี่ไง
นี่ไง เดี๋ยวมันจะไม่สมจริงเดี๋ยวเปิดโคโน่ด้วยเพื่อนมาม้วนด้วยกันเร็ว เพื่อนมาออก stream แล้วหน่อยเดี๋ยวเพื่อนคนดูขอมา อีกคนนึงเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
มา ม้วนโคโน่เป็นหมู่คณะ มาหนึ่งสองสาม เปิดเอาเพื่อนไปไหนอะแตงไทย <laughs> แตงไทยมานี่เร็วๆดูนะคนดูดูนะหนึ่งสองสามเอาม้วน นี่เจอเคียวฟันเจอเคียวฟันเคียวฟันหมดเลยเนี่ยหมดตี้เลยเนี่ย หมดตี้เนี่ย <laughs> เล่นอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
วินวินแน่นอนพี่คนเรือต้อง24คนรวมทั้งเราด้วยแสดงว่าเหลือ20คน
โอ้ย27แล้ว27แล้วสวย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเยอะๆขึ้นมาเยอะๆ
อุ้ย 27แล้วอ่ะ ขึ้นเป็นไปได้อย่าให้ขึ้นถึง50คนมาเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
ถ้าเกิดเจอใครชุบอย่าเพิ่งยิงเขานะให้เขาชุบก่อน
อืม เราต่อให้ใช่ไหมพี่มันจะไม่สูสีไง
<laughs> ใช่ใช่
มันต้อง4 ต่อ 4ไงโมสี่สี่ก็ต้องแบบสี่สี่
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตามพี่มา เจอพี่เจอ
เอาพี่เอามันเอาพี่เอามัน
เฮ้ยมันตายต่อหน้าพี่เลยมันโอเคยิงตายไม่รู้ พี่โดนพี่โดน
ลองพี่จะระวังระวัง
พี่ไหวพี่ไหว พี่ไหวพี่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยกี่ตัววันนี้
เฮ้ย พี่แตกพี่แตกนด
โอ้มันเอาไปว่าปิดตัวเองเลยวะ
แตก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 หนึ่งแตกหนึ่ง
สวยพี่
หลังมาอีกโอ้ยวอพี่หมดแม่งเอ้ย
วู้
ล้ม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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวลงไกลๆ สวย สวยโน้ตสวย
มันเจาะเลยว่ะมันเจาะเลยว่ะมันเจาะเลยว่ะ
จะให้มันจ่อมาให้มันจ่อมาเอ้าโดนขวาอีกเอ้า
อ้าวว้าว
ชุบได้โน้ตชุบได้ชุบได้ชุบได้
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
มันไม่ไหวกับเองหรอกมันไม่ไหวกับเองหรอก สวย มันซ้ำพี่แล้วมันซ้ำพี่แล้วไม่เป็นไรชุบได้
ฮะมันชุบได้เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ โน้ตโน้ตสอนเพื่อนหน่อยโน้ต
เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ
ยังไงเพื่อนมันเพิ่งลงเห็นปะ สวยโน้ตสวย ชุบพี่ก่อนเลยโน้ตชุบพี่ก่อนเลย
เดี๋ยวผมดูเหรียญนะพี่แป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวผมมีเท่าไหร่โอ้ย3,000 3,000เหลือๆเอ้ยโอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย
เอาเราเองกลางไอ้ว่าทำไม
เฮ้ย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 เอาแล้ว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 ตู้อยู่ไหนอะ
นะเมื่อกี้โน้ตวิ่งผ่านมา
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อตู้อยู่นี่นี่เอง
โน้ตต่อให้โน้ตต่อให้ใช่ไหมเฮ้ยมันมาแล้วโน้ตใกล้ๆโน้ตเลย
เฮ้ยเพื่อนออกคนหนึ่งอะพี่
เพื่อนออกเหรอ
คนหนึ่งพี่ออกคนหนึ่ง
ออกทำไมอ่ะเพื่อนฮัลโหลแตงไทย
อุ้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงพี่ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยเอาพี่เก็บปืนผิดโน้ตมันสวย
มันห้าวจังวะ
สวยโน้ตสวยพี่มีไอวอลด้วยหลังหลังหลังโน้ต
วู้
ผมมันชุบได้หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่นะพี่
เพื่อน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 เข้าหน่อยเพื่อนเพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนสวย
มาพี่หมดหมดหมด
ตีใหม่มาตีใหม่มา
โอ้เดือดว่ะเดือดว่ะเดือดว่ะ
โอ้หลังก็มา เอ้ยยาไม่มี
เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยกระสุนปืนผมโคตรน้อยอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่เอายาก่อนพี่เอายาก่อน
บอกเลยชุบละลัวครับชุบละลัว
ว้าวว้าวว้าวพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว เฮ้ยระเบิดมามันโดดเข้ามาแล้วมันโดดเข้ามาแล้ว
โคตรเยอะ
เยอะเกินเยอะเกิน
บอกเลยว่าโคตรเยอะ
มันวิ่งมาตรงนี้ตัวหนึ่ง
เพื่อนครับเพื่อนเดี๋ยวเราผมแบ่งให้เผื่อไว้
มาแล้วโนด เฮ้ยพี่ตายวงแน่เลย
โอเค
พี่ตายวงแน่เลย
เฮ้ยวงมาทางนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้ โนดโนดหลัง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 ทีเดียวตายทีเดียวตายตัวเนี้ยพี่ยิงไปแล้ว ชุบพี่ได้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 
พี่ต้นข่าวมาพี่พี่ต้นข่าวเข้า
เอ้าไม่ทัน
อุ้ย
ออกไปชุบได้ไหม
ตัวไกลตัวไกลเพื่อนตัวไกลเพื่อนชุบได้พี่ชุบได้ บินบินอยู่เล้าบินบินอยู่เล้า
ทุลักทุเลมากเกมนี้ <laughs> บอกเลย ไป พี่ไม่รู้เล่นปืนอะไรวะพี่ไปฟาร์ม คงไม่ทันใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โดนอะไร
ชุบได้ ผมโดนตัวไกลยิงพี่ ผมโดนดักยิงหลายตัวเลยพี่
โอ้ย
ถ้าผมรอดผมโคตรโหดอะบอกเลย แต่ผมไม่น่ารอดหรอก
เฮ้ยพี่น่าจะรอดปะ พี่น่าจะไหวพี่น่าจะไหวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชุบไม่ได้แล้ว
เจ็บจัดเจ็บจัดหมอนี้เจ็บจัด ว้าวว้าวว้าว
ร้อยเรียบร้อย โคตรเดือด
พี่มียา
ใช่ปะ เฮ้ยเอื้อ หาก ยิงผมแตก ผลพี่ออกมานะ
เฮ้ยกระสุนหมด <laughs> กระสุนหมด
เออ
โอ้โห้
โอ ยโคตรเดือดอะเพ่ ผมเสียดายเพื่อนคนหนึ่งออกอ่ะโอ้ยถ้าเพื่อนคนหนึ่งอยู่เนี่ยเรียบมันวินอ่ะ
โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
Okay.